พี่น้องมาเบิดเลยบัดนี้พี่น้องมื้อนี้ เออมาถ่ายก็ได้เฮ้ย มาพี่มาพี่ มาแต่ละมื้อน่ะได้ของฝากมาโลดสิว่าแนวใดซั้นนะ มานั่งพี่มานั่งพี่ เออ พี่มาพี่ เฮ้ยสุดหล่อ
สวัสดีแม่ลูก สวัสดีแม่ลูก
สบาย สบายดีพ่อแม่
<laughs> ก็ไปนั่งเพื่อ มึงสิบ่ตากแดดบ่เฮ้ยพี่มึงมายืนพี่เด้อ พูดยาวความไปพูดก็ได้อะ ขึ้นเป็น
นั่งก็ได้
อืมไม่รู้
นั่งก็ได้เด้อ
อืม
นั่งอยู่ผมเนี่ย
จักไปปลดเกิบอยู่ไสโลด
สวัสดีพี่น้อง
อืม
นั่งลงลูกนั่งลงีดิลูก
ยายด พี่น้อง
นั่งลงพี่นั่งลงมา
พักกมากจะหาเห็ด
นั่งลงลูก
กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพากันกินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
โอ้ยอย่านั่งลงต่ำนะพี่พี่พี่ขึ้นมาเทิงพี่
กินข้าวแล้ว
ขึ้นขึ้นเทิงพุ่นละ
พี่พี่ ขึ้นมานั่งพี่พี่ เอื้อยขึ้นมาเทิงพี่
เอาขึ้นเอาขึ้นน้ำของ
อาสิว่าเพิ่งเติบ
เสือเฮิงเติบ
ได้ของยังอีกแหละ
ครบ
เอ้า
เฮ้ยกูว่าให้ปากมึงสิไปเป
อ่า กินตะโกบ
ผม
โอ้ขอบใจหลายๆได้อยู่เห็ดปวกนะ
โอ้ย เฮ็ดปวกกับปนกัน
ปนกันเนาะ
เฮ้ยใครมึงด้วยใครมึงดูใครมึงดู
อื ม อืม
โอ้ยเปิดกระไปขูดจริงกับไปใส่น้ำอ้ายเจ้าน่ะ
ใส่ตรงยาง อืม
เออเปียก
แบ่งแบ่งมาให้ชุมน้องนำแหน่ อยู่ในเฮือน
ใครให้ห้าวนำบ่
เด้อแม่
อืมขอบใจหลายๆอ้ายเอ้ย
อยู่ในเฮือนแล้วก็กิน
ไอ้งานกบเนี่ยไอ้
<laughs>
เฮาก็บ่ค่อยได้อยู่ว่าเฮาก็บอกเพิ่
งาน
อืม
นอยู่ว่าบ่เอามาให้เฮาก็อย่าเด้อเอ้ยอ้ายเอ้ย
กินนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
กินนี่แหละไปก็ได้
น้ำใจ
อืมน้ำใจเห็นได้แหละ
กินไป
เหตุนั้นได้แหละ
ก็มกขอบใจเอื้อยหลายๆ
ไอ้น้องก็มีแนว
ขอบขอบใจ
หั้นแหละ
ตอบแทน
ละลาย
เอื้อยอ้าย
ทำใจและหาเงินกินนี่แหละได้ก็หายบ่ได้ก็บ่บ่ได้หาย
แล้วก็คิดเห็นซุมเฮาหั่นแหละเฮ้ยที่แบบว่า วิ่งเต้น งานของเราหั่นแหละ
อืม
ทั้งลุมนำแหน่
อืม
กินก็ได้ บ่ควันนะ
อืม
แทนก็กูคนได้
พี่ทางอังกฤษนะยังรออยู่เด้อจักรยานนะทวงให้ก่อน
มาหาอีกได้จักรยานซะบ่ขี่เป็นบ่
ที่เป็นโดย
เออ ซื้อแล้วบ่เกิบน่ะ
อืม
ซื้อแล้ว
อ่า
ดีนะ
อืม
เป็นคนที่แบบว่าซื่อๆ
เกิบบูทแน่เกิบอันนี้แน่เพิ่นซื้อพี่น้องเอ้ย
เว้าบ่หลาย เว้าบ่หลายได้แนวพอ
อืม
ในเฮ็ดมาอีกเลย ทางกบของอีกเมื่อวานนี้วันศีลนะกบมากลับคืนอีก <laughs>
อื ม อืม
ไปขุดมันน่ะไปขุดอยู่ไสเฮ้ยกูว่ากูอยากชวนเราไปจักมื้ออื่นทำแบบว่าว่างนะ
มันไกลเด้มึงสิไหวติ
เอ้า
โอ้ยนี่แค่โคกห้าอย่าพูดเราไปเรื่อยแค่หัวหลาดปากไปเลย
มึงสิย่างไหวติ อ่าเขาเจ้าย่างว่ามึงสิย่างไหว
หัวยิ่ง
อืม
ติ
แตกไง
แถวหัวหินแตกนี่
อืม
ภาคห้วยโมงพู้น
พูดเกี่ยวงาม พอว่าคือไปพูดเกี่ยวหายมือนะมาหัก
หลายบ่
ทำเมื่อย
ป๊
เฮ้ยกบ
กันบอกกัน
าตัวนี้ตัวใหญ่
อ้า พี่น้องจนครึ่งของเฮ้ยคือบ่เห็น
พอเห็นควายมันอยู่เกี่ยวนะ
มันก่อนเออมันก็กลัวเขา
ป๊าดพี่น้อง
เจ้า
จนครึ่งของ
ฮะ ใช่
ป๊า
ใส่เบอร์หยังแม่บักเทนถาม
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อ้ายจะนะ
นางมัก
อืมจะใส่เบ็ดหรือยังเอาเนี่ยอ้าย
ก็
เยื่องไง
น้ำแน่แล้วก็หมอหำก็ยังเติมน้ำแน่
อืม
อื
กบ เมื่อวานนี้ได้ปลาแน่กับปลาขอสองตัวปลาดุกน้ำแน่แล้วก็
ม อืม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 
กบน้ำมาใส่ที่ปลาน้ำ
ว่านให้เราไปหาก็ได้หนึ่งเฮ็ดก็ได้อยู่บ้านอิสนี
ผู้เขาลงอันหวยก็งานงานทำเลย อันมันน่ะหัวใหญ่ได้
อืม
มันลายเพราะ อันถ้าขอยไปนี่
นึ่งแล้วหากยังบ่ทันเฮ็ดหวาน
อืม
เฮ็ดหวานมื้อนั้นแซ่บแซ่บอีบ่าวเอาออกมาให้ ที่ว่ากูหิวข้าวกูตาลายนี่เห็นเห็นมันอันเห็นมันเทียนเป็นอันปิ้งปลาข่อ ตลกขนาดเลย
อืม
ที่เราก็เห็นคุยอะเจ้าอยากไปพุทธให้
อืมมันแดดละ
<coughs> เบิ่งดูเตรียมสิไปขุดจิหล่ออีกแล้ว
พอ
ยังบ่ทันเท่าใด
พอ
ได้ไหม
สั่งแล้วแม่บักเทนสั่งแล้ว สั่งนำเขา
สั่งน้ำพาย
สั่งจักสั่งนำไผหัก อีติ๊งก็สั่งคือกัน
ร้อยต่อตะเลยเขาขายเดือน
ซาวห้า
อ่าลงละ
ร้อยต่อซาวห้าพันพี่น้อง
เออขึ้นแม่ตะกี้กูซื้อหึ
ร้อยต่อซาว
บ่เออร้อยต่อซาวแม่นแล้วมันขึ้นห้าพันกีบ
อืม
เขาเล่นครัวแม่เขาว่าสิพาคนไปพุทธลงไปผู้เดียว
สร้างเลาะเบิ่งเฮ็ดนะ
มันเที่ยงร้ายกันลืมกัน
อืมไปหั้นแหละไปนำดงนำป่าหั้นแหละหาไปมันจั่ง
อืม
บ่อุดอู้อยู่เรือนเนาะ
อืมแม่น
อืมพอเขาไปอยากอยู่นะว่าไปเรื่อยๆ
อืม
เมื่อวานนี้เพิ่นไปเห็นเฮ็ดเพิ่นไปก่อนเลยมื้อเช้านี่น้อง <laughs> มื้อเช้านี่ไปหาขุดอันนั้น
ขอยไปมันเจ้ามันก็ได้มือหมู่นึงเขาเก็บกับป้าคันป้าผู้เดียวสิได้อยู่ถึงกับตา
เออ
เก็บกับป้าแบ่งแบ่งแค่ขอยก็แบ่งให้กินไง
อืมอืมอืม
น้อยก็บ่ได้ไปน้อยก็แต่งอยู่ครัวกินครอบครัว
อันเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นก็ยังบ่ได้รู้เดะนี่นะ ยังบ่ได้รู้ว่าเพิ่นสิได้รับข่าวดีนะ
ไผก็เฮ้ย
มีเงินฝากมาอีกแล้วอู้ยฝากมาอยู่คุมื้อคุวัน
ขอบคุณค่ะ
บ่ปฏิเสธ ก็ดีคือกัน สามพ่อแม่ลูกเพิ่นจั่งสิได้อั่น มีใช้มีจ่ายเนาะ หกร้อยบาทจากประเทศอังกฤษ เพิ่นฝากมาอ่าซาวปอนด์ มัน
อืม
ซาวปอนด์น่ะมันตกอยู่แปดร้อยกว่าบาทนี่แหล้ว
อืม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 
อ่าขอบคุณพี่ใจดีทางอังกฤษหลายๆเด้อครับเด้อ
อืมเฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อเด้อ
แม่ลูกแม่
อ่าจับจับพ่อ
เอามาลูก
จับ
กับแม่นะ
จับบักหล่าจับ
จับมา
เอาแม่ลูกใช่ไหมลูก
จับจับ
โอ้ยพอมันกัน
<laughs>
น้องอาหารจับกับ
เออ
จับ
เออ
น้องให้จับก็จับโลดนะ
ขอโทษนะ
อืม
ขอโทษอะไรจ้ะ
เออ
จับเนาะ
โอเค
อ่าอ่าอ่า
แม่ลูกเอาโ
ได้ละ
อืม
อ้ขอบคุณเลยลูก
ขอบคุณป้านะแม่
ขอบคุณเลยเออนบ
ขอบคุณพ่อแม่ด้วยลูก
นบเลย
ขอบคุณพ่อแม่หลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้ข้าน้อย
อื
หลายเด้ออยู่ดี
ม
ขอบมกขอบใจหลายเด้อพี่น้องเลย
อยู่อยากขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
อืม
อืม
สุขุทุกคนแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย
ถ้า
ไปเดียว
อืม
ถูกให้ร่ำให้รวย
สาธุอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดี
สาธุอ้ายเอ้ยเอื้อยเอ้ย
ให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุทุกคนจ้างคุณจ้างพี่เอื้อน้องแต่ละผู้ละคนก็แห่งกันละคือกัน
มีแรงสาธุ งานการเข้าเข้ารับเด้อพี่น้องเอ้ย
คนลุกตลอด
จ้า
สาธุสาธุ
อืม
สาธุบุญผลผู้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนสาธุเอาขาก็ได้มีแต่สิ่งที่
บ่มี
ปรารถนาในสิ่งที่
บ่มีหยังตอบแทนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เนาะ
โดย
ที่มีพี่ป้าน้าอาฝากมาให้เพิ่นคุมื้อคุมื้อแบบนี้ก็
เอาเนี่ย
เราก็ดีใจนำเนาะ
เออ
เพราะว่าแบบว่า เออ เอื้อยอ้ายเพิ่นสิได้มีกินมีใช้แหน่ พอบ่ขลาดเขินเนาะ
โดย
พอ พอบ่ได้ไปหาขี้ซี้
แม่น
ซั้นซะ มันจั่งสิ ก็สิบ่ลำบากแหน่ ก็หลุดผ่อนลงแหน่เนาะ ไปหาขี้ซี้มันก็เมื่อยได
โอ้ยก็เมื่อยละแงนอยู่เบิดมื้อ
อึดคุมื้อนี้น่ะ
มื้อน่ะ
สิว่าบ่มีคนหาบ่คุมื้อแฮ่งก็หาหลายคน
ต้นบักใหญ่น่ะข้อยไปเวียนสามรอบสี่รอบข้อยจะ
อืม แม่น
แต่กี้แต่เรายัง
ขึ้นเอาขี้ซี่
ว้ายเจ้าอย่าไปเฮ็ดเด้อ
น้อยอะเนาะของอั่น
สาธุ
ข้อยเฮ็ดขี้ซี่ข้อยอยากขึ้นเอามื้อน่ะไปขุด
อืม
เซา
อันขุดที่ดินน่ะ
อืม
อย่าไปเฮ็ดเด็ดขาด
อืม
แต่อยากได้มัน
สิขึ้นเบิ่งดู
เห็นสอง
สิขึ้นต้นขี้ซี้ ขึ้นต้นขี้ซี้น่ะ
โอ้ย
เอิกเรานี่เลิศเบิดแต่กี้นะ
เจ็บกระโตนะเอิกนี่ข้อยปีน
อืม
อืมสายออก
ขึ้นน่ะ
อืม
ข้อยย้านมันนะ
มีแต่เพิ่นจะบ่อยู่
ขี้ซี้พั้นแต่กี้แต่ยังน้อยน่ะเราไปหาผั้นได้อยู่เนาะ
คือเอาดิลูกเอา คือเอาดิ
เพราะว่าป่ามัน
ได้อยู่
ป่ามันใหญ่ ป่ามันกว้าง
อืมคุมื้อนี้
ต้นจิกก็หลาย
คุมื้อนี้เขาสาวเป็นหน้าเบิดล่ะ
อือ
แปลนเบิดล่ะ
ชาวไร่ชาวนาเบิดแปลนเบิด
ป่าหาขี้ซี่ซุมเฮาน่ะซุมเฮาไปก็บ่าวร่อนบ่าวบอยเฮาแม่น้องเทน
เราคิดว่าสิ ก็พอดี
สามสี่คนไป
พอดี อ่า อันนี้เลย เพราะว่าเราก็ไปพู้นแล้วก็หลบมาก็พอดีเลย
อืมมาแล้วก็สิไปต่อพะนะ
ของตอนแรกว่าสิไปเออ ไปอีก
มื้อนี้มื้อนี้บ่าวบอยบ่ว่างนะพี่น้องมีแต่งานเข้ามื้อนี้เบิดมื้อเช้าค่ำ
ไปเบิ่งเขาถางกอก สิไปหาครอบครัวลูกหกอีก ไปเบิ่งเขา เขากำลังถางกอก สิเอาเงินไปจ่ายค่ากอก
อืม
กอก จั่งว่าได้ยินมาว่าสองพันกว่านี่แหละ
เฮ้ยคือสิถูกแท้
จาก
หึ
แต่มันถูก
เอ้า
แบบสูบเอาเดะ บ่ได้ใช้ได แม่น้องเทนเอิ้นมาถามว่าอ้ายใส่เกิบเบอร์เท่าใดว่าซั้น สงสัยสิซื้อเกิบให้อยู่
เบอร์สิบบ่
เออเก่าคือ
ก็เพิ่นก็ใส่ได้แล้ว
นี่นะเกิบเจ้าเบอร์สิบแต่นี่
บ่แม่นเกิดเนาะ
จักเบอร์หยังอันนี้นะของกูน่ะกู
เกิดเพิ่นหน่อยจะพูดเกิดเพิ่นหน่อยปลาอยู่ซั่น
บ่จื่อ
อืมเบอร์มึงบ่บ่อยนี่
อ๋อ
เบอร์สิบครึ่งเกิบมึง
อืม
เบอร์สิบเจ้าก็ใส่ได้แล้ว
พอดีเบอร์สิบ
บ่ เจ้าได้เงินแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
นี่ก็เอาสิเก็บไว้ซื้อรถถีบ
เจ๊ไปชื่อรถเทปอ้ายมึงดู
คุณพี่ โอ๊ย ขับไปไวนะสู
เสียง
โอ๊ย
โพดโพ
อืม สิเก็บเงินไว้ซื้อรถถีบ อืม มื้อก่อนน่ะก็มีอั่นพี่เอพันหนึ่ง
อืม
มื้อวานนี้ก็ไผเกาะพี่โซเฟียบ่ทางออสเตรเลียนะห้าร้อยมื้อนี้ก็หกร้อยยังบ่จุบดอกรถถีบจ้ะอย่าลืมเด้อคุณพี่ทางอังกฤษนั่นอย่าลืมผู้ที่ว่าสิซื้อให้น้องนะ
อืม <coughs>
บ่แบบว่านี่เด้เราสิไปเราสิอันนั้น
ถามเบิ่ง
ของเราเลยหั้นเด้
อ่าเออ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 แม่นแม่น
ขนมาเบิดเลยนะพร้อมกันแบบนี้นะ
เออเออ
ทีเดียวโลด
แม่นแม่นแม่นนะเฮ้ย
อืม
มันไผว่าหนทางแห่งการเดินทางลำบากกว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
รถถีบน่ะคันราคาแพงแหน่นะคันของไทยน่ะ
คือว่า เท่าใดวะ
สองพันกว่า
สองพันแปดบ่เฮ้ย
อืมเกือบเกือบสามพัน
ประมาณนี้แหละ
เกือบเกือบสามพัน
อืม
แบบของบักดำหั้นเดะ
อืม
แล้วบัดนี้คันของจีนน่ะพันกว่าบาทมาขี่แล้วก็ตาย
อืม
แล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่คือรถบักใหม่น่ะเห็นบ่
อืมแม่น
กูได้เนาะไปซื้อมาให้รถบักใหม่ก็
อืม อืม
ยังเจ็บอยู่พี่น้องฉีดวัคซีนน่ะบ่รู้ยังเคืองแบบปวดตุ๊บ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 
เครื่องอยู่มันยังเราก็ยังเครื่องอยู่เลย
เคืองได้เราน่ะ
กูน่ะหากะไข้แน่กี่ก็เครื่องคือกันนั่นแหละ
อะไร
เป็นไข่สามมื้อเพื่อเตียงเนี่ยไปกัน
ครึ่ง สิบครึ่ง อีหยังของสู
ถอยไปอีกเฮ้ยมันไปตั้งหลัก
สิบ โอ้
<laughs> โอ๊ยขอบใจหลายๆเราก็ได้เราบ่มีหยังตอบแทน
บ่เงยดอกเฮ็ดนะกูอยากเห็นเด้
เฮ็ดแต่น้อยพอไปมันก็เอาเอื้อเก็บน้ำแงเพิ่นไปเพิ่นบ่
ออกอยู่ยัง
ใบอันบ่ได้แม่นผักติ้วเด้อพี่น้อง
เห็นจัก
อุ้ยใบอันอุ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ็ดนี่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 
เจ้าขี้มอดน่ะเฮ็ดไข่
อ๋อเห็ดไข่
เฮ็ดไข่เฮ้ย
เฮ็ดไข่แน่ปนกันนั่นแหละเฮ็ด
อืมหอมเด้
ว้ายเฮ็ดละโงกก็มี
อืม
อ่ะกุ้ยพี่น้องจะมางาม
น้อยเฮ็ดแน่ปนกันนั่นแหละดอกน้อยๆน่ะที่บ่ได้
อุ้ยเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกกำลังออก
อ้ายจะล้างอ้ายจะผัดไปขูดตีนผัดใส่น้ำ
มันสิลงหาผัวมันบ่
อืม
อืม
กบก็ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลี
อืมอืมอืม สดอ่าต้มจ้ำแจ่วใส่บักขามผักกะแยงอ่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเขาก็เอามาให้
อืมแซ่บคักปานหยังที่แม่นเพิ่น
รถถีบหั้นแหละเนาะเด็กน้อยส่ำนี้ต้องอยากได้แต่รถถีบคือ
อืม
ครอบครัวลูกหกน่ะคือกันเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิจัดให้อยู่สำหรับบัดสิ้นเดือนพู้นแหละแล้วก็ความคิดกูก็กูว่ากูอยากได้ให้เขาอยู่ของเขาบ่มีเดะนะไปไสก็มีแต่ยากไปก็จั่งเบิ่ง
ต
จากลากันเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
รถจักรอีห้างก็บ่มีบ่
เลยลูกเอ้ย
สิมีอิสัง
ลงขา
บ่มีหยัง
เอา อุ๊ยอุ๊ยพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังจบ
ไปเลย
สบายดีพี่น้อง
สำบายดีเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแรง
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับเบิดซุผู้ซุคนหั้นแหละที่เคยช่วยเหลือมา
จ้า
เนาะ
อ่า
จ้าสบายด
อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงเด้อพี่น้อง
ี
ขอบคุณหลายๆก็ คิดฮอดคิดถึงเด้อมีหยังก็สู้ผู้ขามาผู้ขามีแต่ความสิ่งดีๆ ปรารถนาขอให้ โรคภัยไข้เจ็บเบียนสาธุสาธุ
เพิ่นให้มาหกร้อยให้เพิ่นได้หกล้าน
สาธุ
สาธุนำไปเบิดทุกคนเลยน้องก็ได้
เอื้อน้องทางนี้คือกัน
ผมขับไปเร็วๆเอาเร็วๆ
หลังมาเทมาหาเอื้อหาน้อง
ผมขับไหมพ่อใหญ่เร็ว
สาธุเอื้อยเอ้ยอือ
ผมขับไปเร็ว
หาจุหาจะเบิ่งเอื้อเบิ่ง
ผมขับไปเร็ว
ยังบ่สู้
น้องไปตลอด
ไปไปเร็ว
อือๆๆ
บ่เป็นบ่เป็นหยังดอก
ไปไปเร็ว บอกพ่อแม่เด้
<laughs>
บ่เป็นขนาดเว้ายังแบบ
เป็น อาๆ
เพิ่นว่าก็หายเนี่ยหาย
อัน อืม
จังหวะนี้ก็หาย
อาๆ อา
โอเคพี่น้อง